ไปเที่ยงกรค่ะเขามีการคิดค้นตัวยาที่เชื่อว่าจะเป็นยาอายุวัฒนะต่อต้านความแก่ชราได้นะคะซึ่งสารดังกล่าวเป็นสารที่สกัดได้จากวายแดง <S <S เป็นสารสากัดนะฮะสกัดค่ะ,ะไม่ใช่ว่ากับบ้านลืมกันดีกว่าไม,ไม่ใช่ค่ะคเขาสากัดมาอีกทีนึงเนี่ยนะคะเขาเชื่อว่าจะทําให้ม,มนุษย์อายุยืนยาวได้ถึง150ปี ในรายงานเนี่ยบอกว่าสารดังกล่าวคือสาร resveratrol ค่ะซึ่งพบอยู่ในไวน์แดงแล้วก็ยังมีคุณสมบัติต่อต้านมะเร็งและโรคเบาหวานประเภท2ได้อีกด้วยสารนี้นะคะจะช่วยกระตุ้นโปรโตีนในร่างกายที่ชื่อว่า SIRT1 ตลอดจนเอนไซม์ต่างๆในร่างกายให้ทำง,งานดีขึ้นซึ่งโปรโตีนดังกล่าวมีคุณสมบัติต่อต้านการแก่ชราได้แล้วก็ได้มีการทดสอบสารสกัดตัวนี้กับผู้ป่วยต่างๆทั้งที่เป็นมะเร็งแล้วก็เบาหวานแล้วก็โรคหัวใจ พบว่าผลออกมาในทางบวกนะคะส่วนทางด้านเดวิดซิงแคลร์ค่ะศาสตสราจารย์ทางด้านพันธุกรรมจากฮาร์วาร์ดนะคะบอกว่ายาตัวนี้แตกต่างจากยาอื่นๆเพราะว่าสามารถป้องกันได้หลายโรคมากๆแล้วก็มีผลที่น่าสนใจก็คือทำให้แก่ช้าลง